สวัสดีครับมาพบกับป๊อบ เงินโบราณนะครับ อันนี้ก็จะมาให้ชมกันนะครับ เหรียญ1บาท ช้างนะครับ ของรัชกาลที่6นะครับ สภาพค่อนข้างที่จะผ่านใช้น้อยเลย นะครับ สวยมากคมชัด สภาพนี้ก็อยู่ประมาณพันนิดๆนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาตกมากเลย ขายไป900เอง นะครับ สภาพ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนมีก็ สวยๆคนนี้ก็สามารถที่จะทักมาขายผมได้นะครับ อันนี้ก็จะให้ชมกัน ก่อน นี่ครับ มีผิวด้วย คมมาก เส้นผม หูยังชัดมากเลยครับ นะครับ วันนี้หลานผมเอง <laughs> ครับผม ถ้าเกิดใครมีหรือว่าอยากจะขายก็ ลงข้อความไปเลย เดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับ ผมก็จะลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามผมเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมทำคลิปไม่ดียังไงหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะเอาไปปรับปรุงใหม่ ที่ผมทำอยู่นี้ผมอัดวิดีโอเป็นโทรศัพท์นะครับ อัดในโทรศัพท์ นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ไม่มีตังค์ครับผม ตามมีตามเกิดไปก่อนครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาอะไรมาลงก็ ติดตามผมไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์เยอะๆ ขอแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวผมมีเหรียญช้างมาให้ดูใหม่ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ